ใช้เล็บยาวหนึ่งวันกับแท็บคือมันจะแกะยังไงวะ อย่างเงี้ยหรอ จะสอนวิธีการทำเล็บ อย่างเงี้ย มันก็จะกลัวหักนะ เอียงมืออย่างนี้มาค่ะ แล้วก็กดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดกดอย่างเงี้ย เล็บมีสิทธิ์หัก อย่าหาทำ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแท็บไปแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ คลิปที่แท็บจะทำก็เป็นคลิปที่แบบไม่เคยทำมาก่อนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆ ก็คิดขึ้นได้ว่าเล็บแท็บเนี่ย มันต้องถึงเวลาต่อแล้ว แล้วซึ่งมีคนเม้นต์มาถามเยอะมากเลยใน ไอ จี ก็ตาม คอมเมนต์ YouTube ก็ตามนะคะว่าพี่แท็บอยากให้แนะนำร้านทำเล็บ วิธีการทำเล็บหน่อย ให้ดูเลยจ้ะตอนนี้เล็บแท็บก็คือโคนมันออกมาเยอะแล้ว ก็ต้องไปทำใหม่นะจ๊ะ การใช้ชีวิตเล็บยาวเนี่ยมันก็ลำบากนะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย คือมันสวยก็จริงแต่มันลำบากมาก แต่ว่าคือแท็บอะทำมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด บอกเลยว่าวงการเล็บต่อเนี่ยเข้าแล้วมันออกยากจริงๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอะใครที่ยังไม่เข้ามาในวงการนี้ก็อย่าเข้าเลยดีกว่า วันนี้แท็บก็จะใช้ชีวิตกับเล็บยาวแบบเนี้ยให้เพื่อนๆดูว่าจริงๆแล้วอะมีอะไรที่ทำได้ มีอะไรที่แบบยากมากในการทำนะจ๊ะ แล้วคลิปนี้นะจะสอนวิธีการทำเล็บแบบรวดเร็วนะคะ ไม่เร็วหรอกจริงๆทำเล็บอะคริลิกก็สามชั่วโมงนี่แหละ แต่ว่าจะตัดต่อให้ดูในคลิปนี้แบบเร็วๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า การถอดคอนแทคก็เป็นเรื่องยากเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นคอนแทคเลนส์ใสนะคะ ก็คือเราต้องใช้แบบอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเล็บยาวกว่านี้ก็คือไม่ได้แล้ว อ่ะ นี่ออกมาแล้วค่ะ เห็นไหม เราจะมาใส่คอนแทคเลนส์สีกัน ให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันยากจริงๆ แล้วการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ เราต้องใส่ไว้ที่มืออย่างนี้นะคะ ปลายนิ้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย แต่คือแท็บอะชินแล้วไงในการใส่คอนแทคเลนส์การใช้ชีวิตอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอะของแท็บอะมันก็เลยไม่ใช่เรื่องลำบากมากนะคะ ตอนที่อยู่อังกฤษอะคือกลัวว่าจะหาร้านทำเล็บอะสวยๆไม่ได้ แล้วกลัวมันจะแพงมากนะคะ ถึงขั้นมีกระเป๋าที่มีสีเจลทาเล็บนะคะ แล้วก็เครื่องอบเจลนะคะ แล้วก็พวกแบบอุปกรณ์ทำเล็บอะกรรไกรตัดเล็บตะไบอะไรเงี้ย คือพกจากเมืองไทยไปทั้งหมด แต่ว่าพวกน้ำยาต่ออะคริลิก primer อะไรเงี้ย เราไปสั่งที่นู่นเพราะว่ากลัวแบบผ่านตมเราคิดว่าจะไปทำระเบิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นสารเคมีเยอะเกินไปเนาะ เรื่องเนี้ยไม่ได้มโนนะ เอาจริงๆถามเพื่อนที่เรียนอังกฤษกับแท็บได้ว่าผู้หญิงอะที่มาห้องแท็บก็คือมานั่งทำเล็บแล้วมานั่งคุยกัน เพราะว่าเครื่องทำเล็บเยอะมาก การทำเล็บเองที่อังกฤษอ่ะ การต่ออะคริลิกอ่ะ มันยาก มันใช้เวลาถึง ห้า ชั่วโมงนะ เพราะว่าเราจะมาทำซ้ายมันก็ง่ายใช่ปะแต่พอเรากลับมาทำมือขวาแล้วเราเป็นคนถนัดขวา มันก็ยากมากอ่ะ ปั้นอะคริลิกให้เป็นนิ้วอย่างเงี้ย เออ มันยาก เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันแบบเบาๆ วันนี้จะแต่งแบบเบานะ เพราะว่าแทบขี้เกียจแล้วก็แค่ไปทำเล็บอะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็กลับบ้านนะคะ อ่ะ มา ตัวแรกที่เราจะใช้นะคะก็คือ Burberry ตัวนี้ค่ะเป็น Fresh Glow Base นะคะ วันนี้อาจจะแต่งแบบเร็วๆ ไม่ได้ให้ดูทุกขั้นตอนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องยากนะคะ เวลาแต่งหน้า ส่วนใหญ่เขาจะใช้แปรงตลอด บางคนชอบใช้นิ้วป้ายๆอย่างเงี้ยทำได้ แต่ว่าคนที่เล็บยาวเนี่ยมันก็ยากมากเลยทำให้ดู การที่จะจุ่มสีลงไปอย่างเงี้ย คือเล็บมันก็ไปจิ้มอีกอันหนึ่งแล้วอะมันก็จะแตกได้ เพราะฉะนั้นอะแทบจะเลี่ยงแต่จะลองทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะลุคในวันนี้ก็คือแต่งง่ายมากๆ แล้วก็เบาบางมากๆ เพราะว่าขี้เกียจนะคะ เอามือโปะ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 อายแชโดว์นิดเดียวแล้วก็เสร็จเลยแล้วก็ทาปากด้วยสีของ Charlotte Tilbury นะคะ สีตัวนี้เลยที่แท็บเคยทำคลิปไปแล้วรอบที่แล้วเนาะชื่อสีว่า Pillow Talk นะคะ ตัวนี้คือสีสวยมาก ซึ่งเดี๋ยวแท็บจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็กินข้าวกันนะคะ นิดนึงก่อนออกเพราะเมื่อกี้สั่ง Grab เอาไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องยากมากๆเลยนะคะ ในการมีเล็บยาวนะจ๊ะ อ่ะลุคที่แต่งตัวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคแบบสบายๆเหมือนชุดนอนเลยนะ เพราะว่าเราอ่ะจะต้องไปนั่งทำเล็บนานมาก เพราะฉะนั้นต้องใส่อะไรที่สบายที่สุดนะคะ มาแล้วราดหน้าของเรา นี่จ้าราดหน้าอู้คือเป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะว่าจะให้ดูการแกะ คือมันจะแกะยังไงวะ อย่างเงี้ยหรอ คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ใช้เล็บเกี่ยวก็คือมันก็จะยากหน่อยนะ กลัวหักไง คือถ้าคนที่ทำเล็บจะเข้าใจว่าแบบการดึงหนังสติกเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะคะ แท็บก็เลยจะต้องมีอันนี้เลยจ้ากรรไกรตัดเลย ตัดเปิดอย่างนี้ ฟุ๊บอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อยากของการคนทำเล็บนะ มันจะ complicated นิดนึงในการใช้ชีวิต ส่วนอันนี้เราก็ตัดเช่นกันนะคะ แต่ตัดทีละนิดนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันระเบิดแล้วมันก็แบบจะหกนะ โอเค เดี๋ยวกินข้าวกันนะคะ โอเค กลับมาที่มุมคุ้นเคยนะคะ เราเรามากินราดหน้ากัน เนี่ยกระป๋องโค้กก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ยากมากๆเลย คือเล็บอะให้ดูว่ามันแบบจะอย่างเงี้ย มันก็จะกลัวหักนะ เพราะเล็บยาวใช่ไหม เพราะฉะนั้นแทบจะใช้อย่างนี้ค่ะ ก็คือใช้ส้อมเอานะ เราเกี่ยวขึ้นมา ให้มันโค้งออกมาแล้วเราค่อยใช้นิ้วเปิดอย่างนี้นะคะ มันก็จะลำบากนิดนึง ส่วนขวดน้ำอะปกติก็คือเปิดได้ปกติเลย แค่แบบต้องบิดอย่างนี้ เพื่อให้เล็บมันไม่เสียนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ใช้แบบมี skill นะ ก็คือตะเกียบนั่นเอง คนปกติใช่ไหม ของแทบติดเพชรเยอะมากเล็บเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะเพชรมันก็จะไปขัดตะเกียบ เราก็จะต้องจับแบบเนี่ยให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็คือต้องฝึก skill นิดนึงนะคะ อู้ อ่ะเดี๋ยวเรามากินอาหารกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปทำเล็บกันจ้า อืม และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่แท็บคิดว่ามันแบบค่อนข้างยากเนาะอันนี้ก็คือการกดกระจกจ้ะกดอย่างนี้ยังไม่มีปัญหานะคะกดลงอ่ะแต่ว่าเวลากดขึ้นเนี่ยเห็นปะเล็บอ่ะมันจะค่อนข้างยากมากไม่งั้นเดี๋ยวเล็บจะหักนะจ๊ะเราก็จะต้องใช้ เอียงมืออย่างนี้มาค่ะแล้วก็กดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดกดอย่างเงี้ยเล็บมีสิทธิ์หักอันนี้ก็คือเป็นอุปสรรคของคนเล็บยาวนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปร้านทำเล็บกันเลยดีกว่าเนาะปะ วันนี้นะคะก็คือแท็บมาทำเล็บกับพี่ปิ๊กซึ่งแท็บทำเล็บกับพี่ปิ๊กมาสิบปีแล้วนะพี่ปิ๊ก
ได้ค่ะถึงนะ
ถึงเนาะ
ถึงถึงแหละเกิน
ถึงดิ
ถึงถึง
สิบปีได้แล้วทำตั้งแต่แบบเด็กๆอ่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนในการแบบถอดเล็บนะคะก็คือโปะยาไว้แล้วก็ค่อยๆลอกออกเนาะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆว่าการต่อเล็บอะคริลิกอ่ะมันใช้เวลานานแค่ไหนตอนนี้เป็นเวลาสามโมงพอดีเป๊ะนะคะดูว่าเราเสร็จกี่โมงจริงๆมันต้องหกโมงนะแต่บอกพี่ปิ๊กว่าขอห้าโมง
ห้าโมง
ช่วงนี้ปั่นคลิปค่ะเดี๋ยวมีถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งค่ะก็ต้องรีบต้องตัดก่อนอย่างแรกตัดทิ้งหลังจากที่เราใส่น้ำยาละลายลงไปแล้วนะจ๊ะ ตัดทิ้งโอ้ my god เราก็จะได้เล็บคลีนคลีนอย่างนี้นะคะเล็บคลีนคลีนของคนต่ออะคริลิกก็จะน่ากลัวประมาณนี้
<laughs>
ตอนนี้ค่ะก็กำลังต่ออะคริลิกซึ่งเห็นไหมเขาต้องติดแผ่นฟอยล์เป็นอย่างนี้ก่อนนะคะหลังจากตะไบเล็บเสร็จแล้วค่อยๆปั้นอะคริลิกให้มันเป็นแบบนี้นะคะขึ้นมาซึ่งก่อนปั้นอะคริลิกก็ต้องทาตัว primer ก่อนใช่ไหมคะพี่ปิ๊กแล้วก็ตัวไล่ความชื้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นไหมเราโปรเราบอกพี่ปิ๊กเราเคยให้พี่ปิ๊กสอนก่อนไปอังกฤษใช่ไหมคือขนกระเป๋าไปที่อังกฤษทำเล็บเองเลยจ้า
<laughs>
จริงๆต้องบอกอย่างนี้มันไม่ได้ยากนะพี่ปิ๊กแต่มันต้องใช้ฝีมือแล้วอดทนสูงมากซึ่งแท็บนะแบบทำเล็บมาตลอดแต่ไม่เคยเปลี่ยนร้านเลยเพราะว่ารู้ว่าร้านนี้ดีที่สุดนะคะต้องมานะคะ
ใช่ค่ะ อ่า
Nail House ซอยพัฒนาการเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ตรงนี้ให้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าวันไหนอ่ะปิ๊กมีคิวแท็บอ่ะห้ามรับคิวซ้อนแล้วนะ
ค่ะ ห้ามรับคนอื่น <laughs> โอเค
น้อยใจนะถ้าเกิดรับคิวซ้อนอ่ะรับคุณผู้ชมแทนแท็บนี่ไม่ได้นะ
โอเคค่ะ
<laughs> หยอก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 อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนตะไบเล็บกันนะคะว่าเราจะทำลายอะไรวันนี้บอกเลยว่าลายจะต้องเป็นแบบแซ่บไม่แซ่บดีกว่าเอาหวานๆเนาะเบาๆอ่ะตอนนี้นะคะเราก็ทาครีมกันแดดจ้าแล้วเราก็ทาอะไรลงไปคะพี่ปิ๊ก
ทาเจลค่ะเบสค่ะ
ก็จะเป็นสีใสๆนะคะตัวเบสนี้ทาเพื่อรองพื้นเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องอบนิดๆ
อืม
นี่นะคะเราทาเล็บเสร็จแล้วตอนนี้จะทำอะไรต่อพี่ปิ๊ก
เฟรนช์ค่ะ
เฟ้นด้วยสีชมพูเนาะ
เฟรนช์สีชมพูใช่
วันนี้จะมีความหวานกรุบกรีบละมุน
จ้ะมาเลยค่ะ
โอเคเอามาแล้วนะคะตอนนี้เป็นอย่างนี้นะจ๊ะอ่าเดี๋ยวมาติดเพชรกันดีกว่า นี่ที่นี่เขามีเพชรให้เลือกเยอะแยะหลากหลายมาก ทุกคน โดยการติดเพชรนะคะพี่ปิ๊กเขาจะใช้เป็นเจลนะคะวางบนเล็บแท็บแล้วก็แปะเพชรลงไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตอนเสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไงนะคะจะแบวแค่ไหนนะจ๊ะ หลังติดเพชรเสร็จเราก็จะทา top coat เคลือบแทรกๆนะคะแต่จะไม่ให้โดนเพชรเพราะว่าถ้าโดนเพชรอะแล้วเพชรมันจะมัวแล้วเราก็จะต้องมาใส่เครื่องอบเจลอีกจ้า อ่าเสร็จแล้วนะคะสำหรับเล็บแบบนี้นะคะหวานหวานหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะกับการใช้เล็บยาวหนึ่งวันกับทับซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะไรเลยนะใช้เล็บยาวเปิดนู่นเปิดนี่จับนั่นจับนี่แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าใครที่เข้าวงการเล็บต่อแล้วมันออกยากมากๆเวลาไม่มีเล็บเราก็จะเหมือนแบบอุ๊ยไม่สวยเลยอะวางมือกดโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างไม่สะดวกนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ต่อก็ดีอยู่แล้วนะคะอย่าหาทำบอกเลยถ้าทำแล้วมันติดจริงๆเนาะส่วนคนที่ชินเนี่ยทับก็จะชินไปเลยคือแบบต้องมีเล็บอยู่ตลอดเวลานะฮะพี่ปิ๊กเองก็เหมือนกันนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แบบด้วยแล้วก็มาเจอกันที่คลิปใหม่นะคะไปกันนะครับบ๊ายบาย